เดี๋ยวออมจัดให้นะคะ
คุณทำสร้อยข้อมือตกหรือเปล่าคะ หนูเห็นผู้หญิงคนนั้นเอาไปค่ะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอเป็นพนักงานของบริษัทฉัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ
ไม่เป็นไร เบบี
น้องดาววีคิดสมาย
โอ้ยแดดออกแล้วเหรอเนี่ย
หู ได้เยอะเลย
หนูได้เยอะไหม
ป้ามาเก็บแคนาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ ได้เยอะไหม
เต็มถุงเลยค่ะป้า หนูจะเอาไปฝากพ่อ พ่อหนูชอบกินค่ะ แล้วป้าล่ะคะ ได้เยอะไหม
ได้นิดเดียวพอดีแดดมันออกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็คงจะพอกิน ป้าไปก่อนนะ
ป้าเดี๋ยวนะคะ
อะไรเหรอลูก
หนูขอถุงด้วยค่ะ นี่ค่ะ พ่อหนูกินไม่หมดอยู่แล้ว หนูแบ่งให้ป้าค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะป้า
งั้นป้าไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ลูก
สวัสดีครับคุณบีม
สวัสดี เมื่อวานเรามีคดีกันปะ
ไม่มีนะครับคุณบีม
ไม่มีเหรอ ฉันให้รปภ.ยกของขึ้นมาให้ ไม่ได้ให้แก ยกขึ้นมาให้ซะหน่อย เบบีเอ้ย
เมื่อวานรปภ.ทิ้งจุดไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องยกขึ้นมาเอง
ไม่เอา ไม่เอาเหตุผล มันเสียการปกครองฉัน
ผมขอโทษครับคุณบีม
ไม่เป็นไร ฉันจะได้เป็นประธานอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ฉันไม่ถือหรอก
ครับ ขอบคุณครับคุณบีม
สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีจ้ะบีม มาแต่เช้าเลย
ค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน รักษาการท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ สมัครงานชั้นไหนเหรอคะ
มาสมัครงาน
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออมจัดให้นะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคะ คุณทำสร้อยข้อมือตกหรือเปล่าคะ หนูเห็นผู้หญิงคนนั้นเอาไปค่ะ
อ๋อ ใช่
ของพี่ออมเหรอ หนูกะจะเก็บไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศหาเจ้าของ
ใช่ใช่ของพี่ ขอบใจนะบีม
ค่ะ
ไปพี่มาแล้ว
เธอขึ้นไปหาฉันที่ห้องด้วยนะ ฉันมีรางวัลจะให้ เข้าเร็วสิ
ครับคุณบีม
เมื่อกี้เธอทำได้ดีมากเลยนะ ฉันขอชมจากใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูแค่ทำตามในสิ่งที่พ่อหนูสอน คือการเป็นคนดี
จ้ะ คนดี ดอกไม้ที่เธอเอามา ก็คงจะเอาไปให้พ่อเธอกินด้วยใช่ไหม
ค่ะ พ่อหนูชอบกินดอกแคนาค่ะ
งั้นนะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ห้ามเธอ เอาดอกแคนาเข้ามาในออฟฟิศอีก เข้าใจไหม
คุณบีมครับ
ใครสั่งให้พูด เอากระเป๋าใส่ในปากแล้วข้ามไว้
ครับคุณบีม
ขอโทษนะคะ หนูคงทำอย่างที่คุณบอกไม่ได้หรอกค่ะ
เธอกล้าลองดีกับฉันเหรอ ฮะ พนักงานที่นี่ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งฉันแม้แต่คนเดียว
แต่หนูไม่ใช่พนักงานของคุณค่ะ
ไม่ใช่พนักงานฉัน
ค่ะ
แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
หนูมาสมัครงานค่ะ
สมัครงาน แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน
ขอตัวก่อนนะคะ ฉันคงไม่ได้งานแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เธออยากเรียกเงินเดือนเท่าไหร่
ถ้าหนูสมัครงาน หนูจะขอ 15,000 ค่ะ
ฉันให้ 20,000 เลย
หมายความว่ายังไงคะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอเป็นพนักงานของบริษัทฉัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร เบบี
คุณมีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าหนูคะ
สิความเป็นว่าที่ประธานบริษัทไง เบบีเอ้ย
เชิญค่ะ
พี่ออม
บีมว่าไง
เย็นนี้จะมีเลี้ยงต้อนรับแขก VIP เหรอ
ใช่
ให้บีมจัดการนะ
คงไม่ได้หรอกบีม
ทำไมล่ะ ปกติบีมเป็นคนจัดการนี่พี่ออม
บีม ครั้งที่แล้วเธอใช้งบจัดงานตั้ง500,000ทั้งๆที่มีแขกอยู่แค่2 คน
พี่ออม ที่มันแพงเพราะหนูจัดที่ห้องสูทโรงแรม5ดาว อาหารระดับพรีเมียม วงดนตรีออเคสตรา แล้วมันจะไม่ถึง500,000ได้ยังไง เป็นถึงระดับนี้แต่ไม่มีสมอง
บีม พี่ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเป็นประธานบริษัทหรอกนะ
พี่ออม จะพร้อมหรือไม่พร้อม วันศุกร์นี้หนูก็จะได้รับตำแหน่งประธานบริษัท ส่วนพี่ออมก็เตรียมเก็บของออกจากห้องนี้ไม่ได้เลย
หายเจ็บหรือยัง
พี่ก็ลองมาโดนดูบ้างไหมล่ะ
ปากดีอย่างนี้สงสัยหายเจ็บแล้ว ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับ ได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฟ้า ไปช่วยจัดห้องรับรองเร็ว
ได้
เอาดอกแคนาไปด้วยนะ
ฮะ ดอกแคนา
ใช่
โอเค
อาหารครบหรือยัง
เหลือข้าวเปล่าครับท่านประธาน
พาไปเอามาไป
ได้ค่ะ
โอ้โห อาหารพื้นบ้านของแท้ ไอเดียเธอใช่ไหม
เออ เปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ใช่ไอเดียเธอ แล้วมันจะมีอาหารที่ตกหล่นตามพื้นตามดินแบบนี้ มาขึ้นโต๊ะให้แขก VIP ได้ยังไง
บีม พี่เป็นคนจัดการเอง ทั้งหมดนี้ พี่ใช้งบไม่เกิน300 บาทสำหรับเลี้ยงแขก VIP คนสำคัญ
ขอบคุณมากนะพี่ออมที่ช่วยประหยัดงบบริษัทให้หนู ถ้าหนูได้เป็นประธานบริษัทเมื่อไหร่ หนูจะผ่านเงินให้เกลี้ยงบริษัทเลย
เสียใจด้วยนะบีม เธอคงยังไม่ได้เป็นประธานบริษัทเร็วๆนี้หรอก เพราะมีคำสั่งให้ยืดระยะเวลาของเธอออกไปอีก5 ปี
เป็นไปไม่ได้ ใครสั่ง แกไม่มีอำนาจ แกมันเป็นแค่หลานฉันนี่ ลูกสาวแท้ๆ ฉันถามว่า ใครสั่ง
ฉันเอง
แม่ คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกหนู
ฉันมาตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าฉันบอกเธอ ฉันจะได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของเธอหรอ
แม่ แต่แม่ขยายเวลาหนูออกไปแบบนี้ หนูไม่ยอม
ไม่ยอมหรอกงั้นขยายออกไปอีก7 ปี ออมบันทึกไว้
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณแม่
10 ปี
ได้ค่ะ
แล้วถ้าไม่ยอมอีกคราวนี้เป็น20 ปีแน่
หนูยอมแล้วค่ะคุณแม่
ดีมาก แล้วถ้าช่วงระหว่างนี้ยังไม่เปลี่ยนนิสัยฉันจะยกมรดกทั้งหมดให้พี่ออม
หนูเปลี่ยนแล้วค่ะ พี่ออม เมื่อกี้หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรบีม
เอาล่ะ แม่หิวแล้วอาหารพวกนี้แม่อุตส่าห์ให้หนูออมทำให้หนูกินได้ไหมบีม
ได้ค่ะคุณแม่
มากินพร้อมกันนี่แหละ
ได้ค่ะ
ครับท่าน
ฟ้า
ค่ะคุณออม
ไปเอาข้าวมาไป
ได้ค่ะ
ถ้าหนูดื้อแม่จะให้พี่ออมจัดการนะ
ค่ะ หนูไม่ดื้อแล้วค่ะ
อย่าบอกนะ ว่าข่าวลือเป็นจริงว่าแก จบแค่ม.3 อะ
แค่เรียนให้จบม.ปลาย แกยังเอาตัวไม่รอดเลย
มายืนทอดให้เหงื่อออกเพื่อแลกเงินแค่ไม่กี่บาท บริษัทของฉันก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะ
เราทำไมเหรอ
อ้าว ก็ข้าวไข่เจียวของเธอจะมีปัญญาเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า
CVM ฟิล์ม
ไข่เจียวจ้า ไข่เจียวร้อนๆเลยนะ ทอดใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
เท่าไหร่ครับแม่ค้า
25 บาทจ้ะ
เหรียญนะครับ
ได้จ้ะ เงินเหมือนกัน
ครับ
ช้อนส้อมก็หยิบเอาอาจารย์มาคืนด้วยล่ะ
ครับ
กินให้อร่อยนะ
ไอ้ แกได้กลิ่นอะไรเหม็นๆปะ
กินร้านไข่เจียวตรงนู้นแน่เลยอะ ใครอนุญาตให้มาขายหน้าบริษัทเราเนี่ยแจ้ง HR ซะดีมั้ง แกมองอะไรอะ
ฉันว่ามันคุ้นๆ นั่นมันยายลูกหมู เพื่อนเก่าอะตอนม.3 นี่
จริงด้วยเราเข้าไปทักทายมันหน่อยดีไหม
ไป
รับอะไรดีจ๊ะ
ไงจ๊ะลูกหมูจำพวกฉันได้หรือเปล่า
วา กับไอซ์ใช่ไหม
ใช่พวกฉันเอง
เป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันไหม
สบายดีมากๆเลยแหละ
บังเอิญจังเลยเนาะมามากินข้าวไข่เจียวฉันก่อนไหม เดี๋ยวฉันทำให้กินฟรีเลย
โทษนะ ข้าวไข่เจียวถูกๆแบบนี้ พวกฉันกลืนไม่ลงหรอก
งั้นพวกเธอมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ
ฉันก็มาทำงานนะสิถามได้ ก็เนี่ยบริษัทที่พวกฉันทำงานอยู่ ว่าแต่เธอเถอะเป็นไงมาไงถึงได้มาขายข้าวไข่เจียวแบบนี้
อย่าบอกนะ ว่าข่าวลือเป็นจริง ว่าแก จบแค่ม.3 อะ
ใช่จ้ะ พอจบม.3 ฉันก็ไม่ได้เรียนต่อแล้ว
โอ๊ยฉันก็ว่าคนมีการศึกษาที่ไหนจะมาเปิดร้านข้างทางแบบนี้
ก็นั่นน่ะสิเห็นว่าเรียนเก่งนักเก่งหนาแค่เรียนให้จบม.ปลายแกยังเอาตัวไม่รอดเลย
ฉันมีเหตุผลของฉันน่ะแล้วที่ฉันมาเปิดร้านแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ
จ้าเชิญหลอกตัวเองต่อไปเถอะ
มายืนทอดให้เหงื่อออกเพื่อแลกเงินแค่ไม่กี่บาท แบบนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะ อ๋อนี่แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ งานที่พวกฉันทำน่ะสบายสบายได้ทำงานในห้องแอร์มีแต่คนชื่นชมน่าสงสารเธอจังเลยเนาะลูกหมู ที่ทั้งชีวิตของเธอคงไม่มีโอกาสได้เจออะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก ชีวิตใครชีวิตมันความสุขใครความสุขมัน ขอแค่เคารพในเส้นทางของแต่ละคนก็พอ
ก็แน่ละสิมันจะไปเหมือนกันได้ยังไงชีวิตพวกฉันน่ะมันดีแต่ชีวิตเธอน่ะมันตกต่ำ
จะว่าไปสิ้นเดือนนี้บริษัทของฉันก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะ
แล้วทำไมเหรอ
อ้าวก็ข้าวไข่เจียวของเธอจะมีปัญญาเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า
โอ้ยว่าแกก็พูดไปอย่างมันน่ะเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้หรอกเข้าได้แค่ตลาดสดเท่านั้นแหละ
ถ้าพวกเธอจะมาแค่พูดทับถมกัน ก็ไปเถอะ ฉันจะขายของ
ฉันไปแน่ ฉันไม่อยากมายืนหน้าร้านข้างทางให้หมดราศีหรอก ขอให้แกสนุกกับการขายข้าวไข่เจียวไปตลอดชีวิตนะ ไปไอ้
ไป
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดำเนินการ ได้ครับ รับรองว่าผลกำไรไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ เข้ามาได้เลย
ขออนุญาตครับ
อ้าว ว่าไงคุณทาวิน
รบกวนท่านประธานเซ็นอนุมัติเอกสารนี้ให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ คุณทาวิน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด บริษัทเราจะได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ คุณเตรียมแจ้งพนักงานไว้ได้เลยนะ
ก็ดีเลยสิครับ ถ้าอย่างนั้นเที่ยงนี้เราไปฉลองกันสักหน่อยไหมครับ
เที่ยงนี้เหรอ ฉันติดประชุมมาสิ
อ้าวเหรอครับ งั้นให้ผมสั่งข้าวมาให้ไหมครับ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแวะกินข้าวข้างทางเอาก็ได้
ถ้าท่านประธานจะแวะกินข้าวข้างทาง ท่านประธานลองกินข้าวไข่เจียวหน้าบริษัทดูไหมครับ เขาทั้งอร่อยแล้วก็ให้เยอะ แม่ค้าใจดีมากๆเลยแหละครับ
เหรอ งั้นลองสั่งมาก็ได้
ได้ครับ ท่านประธานรอแป๊บหนึ่งนะครับ
สมในลูกหมูมันเนาะ สุดท้ายก็ตกอับต้องมาขายข้าวไข่เจียว
นั่นน่ะสิ ฉันละหมั่นไส้มันตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว ได้ด่ามันก่อนมาทำงาน ฉันละสะใจจริงๆ
แกเข้ามาทำอะไรที่นี่
ใครใช้ให้แกเข้ามา
มีคนสั่งข้าว ฉันก็เลยเอาเข้ามาส่ง
อีตัวแกมีแต่กินไข่เจียว แล้วเข้ามาในบริษัทเนี่ยนะ แบบนี้บริษัทของพวกฉันก็เหม็นหมดนะสิ
งั้นก็ให้ฉันเข้าไปส่งสิ ฉันจะได้รีบไปรีบกลับ
ไม่ต้อง เอาไปฝากไว้ที่โต๊ะรปภหรือไม่ก็เอาไปโยนทิ้ง ให้หมามันกิน
แต่คนที่เขาสั่งข้าวเขารออยู่นะ
ฟังไม่รู้เรื่องหรอ ฉันบอกให้แกออกไปไง หรือการศึกษามันน้อย เลยฟังคำสั่งง่ายๆไม่รู้เรื่อง
ใช่ แล้วตอนแกออกไปเนี่ย กรุณาใช้บันไดด้วยนะ อย่าใช้ลิฟต์ เพราะลิฟต์มันเป็นของพนักงานระดับสูงอย่างพวกฉัน ไม่ใช่แม่ค้าระดับต่ำ ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแก
ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าฉันเคยคบเพื่อนแบบพวกเธอ
หืมใครเคยเป็นเพื่อนกับแก แกเป็นเหรอวะ
ไม่นะ ไม่มี มันเรียนไม่จบ ฉันจะไปคบกับมันทำไม ขายขี้หน้าเปล่า
เชียร์ ในที่สุดบริษัทของพวกเราก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ หลังจากนี้ท่านประธานเตรียมขึ้นเงินเดือน ขึ้นโบนัส แล้วก็เตรียมตัวลุ้นตำแหน่งใหญ่ได้เลย มาชนแก้วอีกสักรอบเชียร์เย้ เออนี่ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
รีบมานะกีตาร์
ได้
แกได้ยินไหมว่าเราจะรวยแล้ว
ได้ยินสิ ตำแหน่งผู้จัดการต้องเป็นของฉัน
เฮ้ยยินดีล่วงหน้าด้วยนะแก
อ้าวชน ใหญ่ลูกหมู เขาจัดงานเลี้ยงกันอยู่ แกเสนอหน้าเข้ามาทำไม
ฉันเอาข้าวมาส่ง
ฉันเคยบอกแกแล้วไงให้ฝากรปภไว้
นี่แกบื้อหรือโง่กันแน่เนี่ย
คนที่สั่งเขายังก็ต้องส่งให้ถึงมือน่ะฉันขอตัว
หยุดนะ
ถ้าพวกฉันไม่อนุญาตแกก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ฉันไม่ให้ไป
พวกเธอจะทำอะไร
ให้แม่ค้าเข้าไปเดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเสียหมดเอามานี่เดี๋ยวฉันไปส่งให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปส่งเอง
เอามาดิ
จะทำอะไรน่ะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวแกก็รู้ว่า
อยากเอาเข้าไปส่งมากนักใช่ไหม งั้นก็เอาไปทั้งอย่างนี้นี่แหละ
นั่นมันข้าวลูกค้าฉันนะพวกเธอทำแบบนี้ทำไม
ที่นี่เขาเข้าตลาดหลักทรัพย์กันหมดแล้วเงินเดือนเขาก็ปรับขึ้นกันหมดไม่มีใครเขากินข้าวไข่เจียวแกหรอก
มีสิ ฉันนี่แหละ
ท่านประธาน
ไม่เป็นไรนะลูกหมู ผมเห็นทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเอง
จัดการทำไมท่านประธานต้องไปปกป้องยายลูกหมูมันด้วยล่ะครับ
ไม่เห็นแปลกเลย ก็ลูกหมู เขาเป็นแฟนผม
แฟนท่านประธานเหรอคะ
แล้วพวกคุณรู้ไหม ที่ลูกหมูเขาเรียนไม่จบเขาไม่ได้ขี้เกียจแต่เป็นเพราะว่าต้องออกมาทำงาน ส่งน้องๆคนอื่นเรียน และที่เขาไม่มาทำงานบริษัทเพราะเขาไม่ถนัดทำงานเอกสาร เลยมาเปิดร้านข้าวไข่เจียว ได้ช่วยเหลือคนที่ไม่ค่อยมีเงินด้วย และที่สำคัญ มันก็เป็นอาหารที่ลูกหมูเขาชอบ
พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนี่ครับ
นั่นสิคะ พวกเราคิดว่ายายลูกหมูตกต่ำจนต้องมาเป็นแม่ค้า ก็เลยทำไปแบบนั้น
นะคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ จะอาชีพไหน เงินน้อยเงินมาก ก็ไม่ควรมีใคร ต้องมาโดนดูถูก หรือโดนกดหัวให้รู้สึกด้อยกว่า เพราะทุกๆคนก็มีหัวใจ อาชีพไหนก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมด
ฉันเข้าใจแล้วลูกหมู ต่อไปนี้ฉันจะไม่ดูถูกใครอีกแล้ว
ฉันก็ด้วย
เข้าใจแล้วก็ดี แต่ถึงยังไง ผมก็ต้องทำโทษพวกคุณ ในบริษัทนี้จะมีแค่พวกคุณสองคน ที่จะไม่ได้ปรับฐานเงินเดือน โบนัส และตำแหน่ง จนกว่าพวกคุณจะปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเอง
แต่ว่า
หรือจะให้ผมไล่คุณออก
ไม่ออกค่ะไม่ออกพวกเราทำงานต่อค่ะ
ไอ้ก็ด้วยครับ เห็นไหมแก ไม่น่าไปแกล้งเขาเลย
อดได้เงินเดือนอดได้ทุกโบนัส แล้วฉันจะไปบอกกับที่บ้านยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ยเวรกรรมแท้ๆเลยฉัน